สวัสดีครับผมบอยรีวิวครับผมวันนี้เราจะมารีวิว DJI NEO กันนะครับว่าณตอนนี้ยังน่าเล่นยังน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับด้วยราคาของเขานะครับถ้าตัวเปล่าแบบนี้มีแบตเตอรี่ให้หนึ่งก้อนนะครับผมราคา หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง หกพันหกร้อย หกพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเซ็ต combo วันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับจะมีรีโมทให้มีตัวแบตเตอรี่ให้อีกสองก้อนนะครับรวมทั้งหมดเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับผมแต่เจ้า NEO เนี่ยมีเซตที่ผมอยากได้มากๆเลยคือเซต FPV ครับ คือมันจะมีแว่น FPV แล้วก็มีตัวจอยสติ๊กในการบังคับแบบ FPV นะครับ เหมือนอวตารนะครับผม ตัวนั้นนะผมอยากได้มาก ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม ด้วยราคาเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูโหมดต่างๆในตัวเครื่องกันก่อนนะครับผม ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านนี้นะครับผม กดหนึ่งทีแล้วก็กดค้าง เท่านี้ครับทำการเปิดแล้วนะครับ เรียบร้อย ผมขออนุญาตกลับหัวมาโหมดต่างๆนะครับจะอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะกดเปลี่ยนโหมดได้จากตรงปุ่มนี้นะครับ
Drone, circle, rocket, spotlight, direction track.
อ่าฮะ
Follow.
เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่โหมดแรกครับโหมด follow ครับและตัว NEO ตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับผมเป็นตัวที่เซ็นเซอร์คอยจอดบนมืออ่าอันนี้ดีมากโอเคเรามาลองกันที่โหมดแรกครับ
Follow.
เราต้องยกตัวโดรนนะครับให้ตัวกล้องเนี่ยมันจับ detect ตัวหน้าเราก่อนนะครับแล้วเราก็กดปุ่มขึ้นครับค้างไว้
Medium. Follow.
medium follow
Two.
ทั้งหมดตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ในตัวแอปมือถือนะครับก็จะได้ภาพประมาณนี้เลยครับสำหรับโหมด follow นะครับผมเดินกลับไปมันก็จะกลับมาเองอัตโนมัติอ่าหลักการทำงานง่ายๆของ follow ครับคือเดินตามถ่ายจากด้านด้านหลังนะครับและถ้าเกิดว่าเราจะให้เขาจอดก็แค่เอามือไปวางเท่านี้ง่ายมากโหมดต่อไปโหมดโดรนนี่นะครับคือตัวโดรนเนี่ยจะพุ่งขึ้นไป สี่สิบห้า องศาไกลจากตัวเรานะครับ
Droney.
เหมือนเดิมครับ
Four meters. Droney.
สี่ เมตร
Two. One.
แล้วมันจะออกไปเองแล้วเราก็แค่เก๊กท่ารออ่าตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะครับว่าจะให้ไกลเท่าไหร่หรือว่าให้สูงเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ก็จะง่ายต่อการใช้งานครับพอเขาถ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็จะกลับมาเองอัตโนมัติครับอ่าเรียบร้อยโหมดต่อไปโหมด Circle นะครับคือโดรนจะหมุนรอบตัวเรานะครับแต่โหมดนี้ผมแนะนำว่าให้ทำในสถานที่โล่งๆกว้างๆนิดนึงนะครับอย่างนี้ไปเที่ยวคนเดียวสบาย
Two meters. Circle.
สอง เมตร
Two. One.
เขาก็จะถอยออกไปสองเมตร แล้วก็ทำการหมุนรอบตัวเรา เราก็แค่ยืนเฉยๆ ป๊าบ อย่างนี้ไป อ่า ผมถ้าเกิดว่าแนะนำมุมถ่ายด้วยนะครับ ผมไม่อยากให้หมุนตามโดรนไป เราแค่ยืนเฉยๆ แล้วเราก็เก๊กท่าไป ป๊าบ มันก็จะเห็นวิวรอบๆตัวเราเหมือนตากล้องเดินถ่ายรอบตัวเรานะครับผม นี่ แล้วก็จะกลับมาจุดเดิม อ่า เสร็จแล้วน้องเข้ามาหาเอง เชื่อง
Rocket.
โหมด Rocket ครับ พยายามดูนะครับว่ามันจะไม่มีสิ่งกีดขวางด้านบนนะฮะ ขอออกมานิดนึง
Four meters.
ทุกครั้งนะครับต้องให้กล้องมัน detect หน้าเราก่อนนะครับ แล้วค่อยปล่อย แบบนี้ก็จะเห็นความอลังการ footage ที่ถ่ายมาก็จะเป็นจากมุมบนนะครับ มุมสูงแบบนี้ พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก สี่เมตร สี่เมตร อ่ะพอเขาขึ้นถึงในระยะที่ตั้งค่าไว้ เขาก็จะลงมาเองอัตโนมัติ ลงมา อ่า โหมดต่อไปนะครับ Spotlight นะครับผมคือตัวโดรนเนี่ยจะอยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็แพนกล้องตามเราเท่านั้นนะครับ ตัวเราจะอยู่กลางเฟรมเสมอนะครับผม มา
Spotlight. Three, two, one.
นี่เขาจะอยู่นิ่งๆแบบนี้ ถ้าผมเดินไป อู้เชี่ยตก มันก็จะหันตาม แต่เราจะอยู่กลางนะครับ เสร็จแล้วอ่ะสมมุติเราเดินไป feel แบบ เดินเหงาๆคนเดียว โดรนมันก็จะหันตามประมาณนี้ อ่ะอันนี้คือโหมด Spotlight ครับ โหมดสุดท้ายนะครับ Direction Track นะครับ เปรียบเสมือนว่าเรามีตากล้องคอยเดินนำหน้าเราอยู่ตลอดเวลา แล้วตัวนี้มันจะต่างกับตัว Spotlight คือถ้าเราเดินเข้าหาโดรนนะครับ โดรนมันก็จะถอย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 ไปรักษาระยะห่างนะครับผม ถ้าถ้าเกิดเราซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ย มันก็จะเอนตามด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
One.
โอเค เอาเดิน เขาก็จะทำการถอยตัวนี้เราจะต้องคอยดูให้กับโดรนเองนะครับ ว่า มันมันจะถอยไปแล้วชนหรือเปล่า เราก็จะเดินไปอย่างนี้ อ่าแล้วถ้าเราหยุด เราเดินถอยหลังมา แบบนี้มันก็จะเดินตามมา ถ้าเราไปซ้ายมันก็จะไป อ่าถ้าเราไปขวามันก็จะไป แล้วจะหยุดยังไง เราต้องยืนเฉยๆครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาหาเราเอง มันจะจับได้ว่าโอเคเราอยู่อยู่เฉยๆแล้ว น้องก็จะเข้ามาหาเราแบบนี้ อ่า ถ้าน้องเข้ามาก็แสดงว่าน้องอยากกลับบ้านแล้วควรจะเอามือไปรับครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยนะครับ DJI Fly นะครับเราแค่เชื่อมต่อเปิดตัวโดรนแล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือเท่านั้นเราสามารถตั้งค่าความความไกลความเตี้ยความสูงอะไรพวกนี้ตั้งค่าผ่านตัวมือถือในแอปพลิเคชันได้หมดเลยครับแล้วเรายังสามารถบังคับโดรนได้ด้วยตัวเองผ่านแอปด้วยครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ขึ้น อ่า อ่าอย่างนี้ มันจะมีปุ่มบังคับให้อยู่ในนี้เราสามารถบังคับนะครับขึ้นลง ผ่านตรงนี้ได้เลยถอยหลัง อ่าอ่าเป็นแนวนอนก็ได้ปรับได้ว่าเป็นถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายเป็นวิดีโอนะครับตรงนี้กด record ผ่านตรงนี้ได้เลย โอเคหมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลง อ่าขึ้นลง เดินหน้าถอยหลัง ถอยหลังออกไป gimbal นะครับสามารถปรับตรงนี้ได้ด้านข้างนะครับผมแล้วที่สำคัญ มันอัดเสียงจากตัวมือถือนะครับแล้วตัวโดรนนะครับมันก็จะตัดเสียงของโดรนด้วยนะครับเดี๋ยวผมบังคับไปทางนู้นให้ดูโอเคไปข้างหน้า อ่า feeling เหมือน บังคับจอยสติ๊กเลยครับ โอ้โหสวย ปึ๊บถ่ายได้เหมือนโดรนแบบปกติครับ นี่สวยมาก อ่า แล้วเราเอากลับมาหมุน เฮ้ยนกนกนก เดี๋ยวแม่งโฉบนกโฉบ <laughs> บักฮานี่ มาแล้วกลับมาแล้ว นกมันไล่ครับนกมันไล่ โอเคกลับมากลับมาลูกกลับมาลูกไม่ปลอดภัยลูกกลับมา กลับมาอ่าเห็นไหมสามารถบังคับผ่านแอปมือถือได้เลยครับแต่ถ้าเป็นเซต combo ที่ผมใช้นะครับเซตนี้นะครับอย่างนี้เลย หมื่น กว่าบาท หมื่นหนึ่งพัน นิดๆประมาณนั้นจะมีตัว บังคับมาให้ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ ซี เอ็น สาม นะครับผมยังไม่ใช่ตัว อาร์ ซี ทู นะครับแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่แล้วก็เคสชาร์จมาให้แบบนี้เลยเราจะได้บินได้อย่างต่อเนื่องครับตัวเคสชาร์จมันสามารถที่จะใช้เป็น ตัวแบตเตอรี่สำรองได้ด้วยนะเผื่อใครโทรศัพท์แบตหมดอะไรอย่างนี้ตัวสายที่เขาให้มากับในชุดนะครับจะมีสายหัวเป็น Lightning นะครับสำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับ iPhone แล้วก็มีสายเป็น ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ สามารถเลือกได้เลยตัวรีโมทนะครับเราสามารถปรับได้นะครับว่าจะเป็น Cinema เป็น Normal เป็น Sport นะครับตัว Cinema ก็คือจะ ทิ้วไปช้าๆเป็น Normal ก็จะแบบโอเคกลางๆส่วน Sport เนี่ย ไปเร็วๆเลยครับ แต่เราเอาเป็น normal แล้วกัน ถ้าเราบังคับผ่านตัวมือถือนะครับ มันจะไปได้ไม่ไกลมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราบังคับผ่านตัวรีโมทของมันนะครับผม มันจะไปได้ไกลมากขึ้นนะฮะ และเดี๋ยวผมจะใช้รีโมทนะครับ บังคับแล้วก็เก็บภาพวิว แล้วก็มาดูคุณภาพกันว่าคุณภาพที่ได้เป็นยังไงครับ มา แล้ว DJI NEO เนี่ยยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า อ่ะ อันดับแรกเลยนะครับผม มือใหม่สามารถเล่นได้ครับ สามารถใช้งานได้ แล้วก็การใช้งานแบบว่าไม่หนักหนามาก ที่แสงดีๆ แสงพอนะครับ แล้วก็ลมไม่แรงมากเนี่ย ผมว่ามันตอบโจทย์การใช้งานครับ มือใหม่สามารถใช้งานได้ง่ายๆครับ ไม่ต้องมีรีโมทก็ได้ มีตัว NEO อย่างเดียวก็ได้ ใช้เป็นโดรนเซลฟี่อย่างที่ผม test ให้ดูนะครับ ใครก็ใช้ได้ครับ อย่างที่ผมเอาไปให้ทีมเล่นนะครับครั้งแรกก็สามารถที่จะเล่นได้เลย
บินไปชมโกดังนี้บินไปชมโกดังคุณมองหา
บังคับได้เลยครับ
ไม่ต้องหลบได้ด้วยนะ
เออ เออ
อ่ะลองมองแค่ตรงนี้คุณบินไปโกดังนู้นดิ
มัน
ได้ไหมมองที่จอดิ
จะ ไม่จะมีคนอื่นที่อยู่
ไม่เป็นไรไม่ใช่เรา
มันบินได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเกือบโดนหัวเอา ไปรถรถรถ
Two meters. Circle. Three,
บอกไส้กรอก
two, one.
อ่ะ
ได้แล้วหมุนตาม
มันจะถอยมันจะถอย แล้วมันจะหมุน หมุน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 แล้วหมุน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 
ดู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 
นี่
แล้ว
กล้องเลย
แล้วถ้าผมขยับอ่ะ อ๋อหมุนใหม่หมุนใหม่เอาสามใหม่ให้
ใช่
เป็น DJI ที่บันทึกเสียงได้
ใช่บันทึกผ่านตัวมือถือ ไปละไปละ
ซื้อง่ายนะ ซื้อไปให้ลูกเล่นฝึกสมาธิได้นะ
ใช่มันเหมือนของเล่น
ไอ้ตัวนี้ฝึกสมาธิได้นะใช่
ใช่แล้วมันทำเป็นของเล่นที่ทำงานได้
ใช่
โคตรสวย
เออคมจะ
ว้าว ถ้าแสงมันดีอ่ะแสงมันพออ่ะภาพมันสวย
โอ้ยพี่ใช้ได้เลย
ใช่
ใช่
ออกไป ออกไปดูข้างนอกดินอกโกดังอ่ะแล้วบินขึ้นไปถ่ายโกดัง นี่ฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ว้าวโคตรเท่
เรื่องราคาอันนี้สำคัญมาก ราคาตัวเปล่าๆนะครับ DJI NEO เนี่ยอยู่แค่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบโปรขึ้นมาหน่อยเป็นชุดนี้สามารถเล่นได้นานขึ้น ถ่ายได้นานขึ้น ก็ชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้น หรือถ้าใคร advance ขึ้นไปอีกนะครับ อยากลองฝึก FPV FPV ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าบินโคตรยาก เราสามารถเอาชุดนี้นะครับผมมันจะไปเล่นเป็น FPV ได้ใส่ผ่านแว่นตรงนี้สามารถฝึกซ้อม FPV ได้ครับ แล้วเรื่องของขนาดพกพานะครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบาพกพาง่ายไปที่ไหนก็ได้ ถ้าไปต่างประเทศไม่จำเป็นที่ต้องขออนุญาตครับเขาตีเป็นของเล่นครับ ตัวนี้สามารถใช้ถ่ายได้ทุกที่ครับผม อันต่อไปเรื่องความหลากหลายในการใช้งานครับ บางคนเอาไปเป็นของเล่น เอาไปบังคับเล่นเป็น อาร์ ซี ก็เล่นได้ เอาไปฝึกก็ฝึกได้ หรือว่าจะเอาไปฝึกแทนโดรนตัวใหญ่ๆ ก็ใช้งานได้นะครับ เอาไปฝึก FPV ก็ได้ ใช้ถ่ายหลังคาบ้านก็ได้ ถ่ายภาพมุมสูงอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ความหลากหลายในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ครับ หรือสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ยังไม่กล้าที่จะบินโดรนนะครับ หรือว่าไม่ไม่อยากซื้อโดรนแบบใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ใช้ไม่ได้เยอะใช้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยใช้งานได้ แล้วก็คนที่แบบถ่ายคนเดียวถ่าย vlog ถ่ายคอนเทนต์คนเดียวนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ครับ มันจะเป็นอีกมุมภาพหนึ่งที่เฮ้ยแม่ง Amazing นะ ได้ภาพมุมสูงด้วย แล้วก็ได้ feel เหมือนมีตากล้องเดินตามถ่ายด้วยครับ ใครที่อยากโดรนตามไปตามกันได้เลยนะครับ